สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ครัวคนไกลบ้านของสาวอีสาน จะพาพี่น้องมาเฮ็ดลาบปลาดุกกันจ้า นี่ปลาดุกอันสาวอีสานอบด้วยหม้อไร้มันไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วจ้า เป็นปลาดุกทาเกลือแล้วก็อบจ้า เดี๋ยวมาดูเครื่องปรุงกันจ้า นี่ก็จะเป็นหอมแดง บักนาว ทั้งนี้ก็ต้นหอมผักชีสะระแหน่ นี่ก็เป็นผักแพรวหลอดหนาวมาหน่อยนึงจ้ะพี่น้อง นี่ก็น้ำปลาพริกป่น ผงชูรสข้าวคั่วจ้า เครื่องปรุงก็มีแค่นี้แหละจ้า ตามมีตามเกิดจ้า ตามคนไกลบ้านจ้า นี่จ้า อันนี้ที่อบไว้ตั้งแต่เมื่อวานละจ้า หม้อไร้มันจะเป็นแบบนี้จ้า อบปลาดุก สาวอีสาน อบไว้ตั้งแต่เมื่อวานละจ้า ปรุงรสตามชอบเด้อจ้า ขาดหยังก็เติมเอาจ้าพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็มาใส่หอมจ้า ต้นหอมผักชีสะระแหน่ แล้วก็จะมีอันผักแพรวนำจ้า มันรอดหนาวมาก็เลยได้ใส่นำจ้าหน่อยหนึ่งก็ยังดี